บ่มีฟังค้อนหมู่บอกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
จะหาเมียใหม่เลยแหละ
เออไปแล้ว
มาพี่น้องตอนนี้เขากำลังแกงถาสะพอนอยู่เนาะใส่ใบผักติ้วแล้วก็ใส่ ใบอันนี้พี่น้อง ใบขมก็คือ ใบอัน มักสไล ประเทศไทยเขาเอิ้นว่า มะละพี่น้อง เห็ดเพาะลายเลยพี่น้องไปลง กองเท่าไรเห็ดเพาะน่ะ กองเท่าไรนี่ ปอเฮ้ยกองแพงเลย
ก็มีแต่ไข่น้อย
ค่ะโอ้ยค่ะโอ้ยกวาดตอนนี้ได้
มีไข่ใหญ่
ซอยแน่
แพงเลยไม่ได้เห็ดอันค่อนทางเจ้า
เอาเห็ดเพาะเนาะ
เออเอารถ
ใจแต่ว่ายัง
กองเท่าไรน่ะ เฮ้ย50นี่สองกอง100,000เอาไหม
เอา
ซอยแม่ทางอะไรซอยขายจะได้เห็ดเพาะนะ
เอาสองกองเนาะ
มาซอยบ่ทำในกอง60
เอา
ยัง
อันนั้นได้กองเท่าไหร่น่ะ
เห็ดเพาะนางมาสาว
50เลย
เห็ดบดอ่อนไม่เอาบ่
แถม
กบเด้อเห็ดเด้อ
เอาบ่ด่วนกันจะ
เอาด้วง
เอา
กินดิน
ซอยนี่ซื้อบักแตงซอยแป้งซอยนะว่า
ซื้อเขาได้มึงแต่ง
10
เอาถุงหนึ่งเฮ้ย
เออถุง10นะคะ
หมัก
เอาบ่ดิ
คือสองหน่วยหนึ่ง10,000นะ
เฮ้ย มันขี้อืดโอ้ย
เรียบไปสิ
เอากองเดียวบ่ล่ะ
มีใบ10
หก โอ้
ใช้ถือหรอบ่
ยังอีกใบหนึ่ง ฮะ
เอาสองบ่
เท่าไหร่นี่
เอากองหนึ่งก็ได้
<laughs> ยามนี่บุกินเห็ดน้ำผ้ายามนี่
ยามนี้มันมีเห็ดของป่าแล้วกูกินเห็ดนางป่า
เนาะ อันได้เห็ดกระตุน ขอบใจขอบใจ
คนมันมาอย่างบ่พอกัน
ว้าวแล้วจะเต็ม
เฮาบ่มีเงิน อย่ามันบ่พอ นั่นแหละจัง
เห็ดเพาะ
แมงดาเด้อ
เอาบ่แมงดา เอาบ่แมงดาจะมา
เลาะไปพูอีก
ซื้อซอยในแมงดานี่
โต๊ะเท่าไหร่
10,000
โอ้แพงอีหลี
ซื้อซอยในซ้ำพอนได้ครบ
เอายัง จิหล่อบ่เอาไปแกงใส่กับ
เอาบ่จะสิเอาบ่
อันนี้ จักข่อยบ่ได้ใส่ได้ข่อย
เอา
ข่อยบ่ายขาได้
ซื้อซอยในป่า
อันจะหล่อนี่ สิใส่เขาสิใส่ให้ได้เท่าไหร่
ใส่เท่าไหร่นี่นะ ฮะ50บ่เฮ้ย
50เอา
เอาใส่ให้เลยได้
เฮาสิไปบ้านนาคำไต่มาพอดีเฮาแหวเอา
จะนามา จะนาก็เมาเด้อ
ไปนะเฮาแหว
เช้าตอนนี้ก็บ้าน
ฮะเอาบ่เฮ้ย
ฮะ
อันนี้20,000
20,000
จักโตนี่
เอาเอา
20 เอารถ อันนั้น 5 6 7 เป็น70เนาะ
คันป้าแล้วเฮาบ่ได้กิน
ครบนะเช้าสามโตนี่ เดี๋ยวนี่กบนะขายบักไงแต่ก็มี
บ่ได้กิน
บ่ได้กินกบบ่ได้กินปลาเฮา
ไป
จังแนวเฮาบ่ได้กินแล้วเฮายอม
ไปเบิ่งอยู่หน้าคำใต้อีกอะ
เฮ้ย อยู่นะครับแต่มีบ่อนโอนเงินแค่ไหนเนาะ เอื้อยน่ะเราบอกว่า มีอยู่ เสียกระเป๋าเงินจะได้มีบ่จัก
เบิ่งรถนะ
แต่ว่าจะยัง จะมี เออตื่มกันตื่มกันผัวเอ้ย
มีบ่ พาพี่น้องป้อเห็ดพอกเห็ดเพาะมีหยังของป่าหลายเลยพี่น้องเอ้ย
ของปลาไหล
ป่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งอยู่ตลาดนาคำใต้ก่อนเนาะพี่น้อง
แต่ว่าคนสิเอาใบใหญ่ดอกเอาใบ10,000มันจะง่าย กับใบ 20,000
ไป let's go มาพี่น้องใกล้จะฮอดตลาดนาคำใต้อีกแล้วเนาะอันนั้นตลาดนาแพกเนาะพี่น้อง
ตลาดแค่พา
ตลาดแคมทางนาแพกเฮา ให้เขาใส่ขี้จิรอถ่าเลยเนาะจังหน่อยเฮาไปเอา
โอ้ยน่าเอากระสอบทิ่มใส่ ขี้ไฟพาเนาะ
เนาะ เออนะรถเก๋งคือรถเฮานี่ข้ามบ่ได้แล้วบัดนี้ข้ามไปนั่นก็ต่ำตุบๆแล้วอยู่พืชมันต่ำ แนวเห็ดแต่ว่ามันก็ดีกว่ามันเป็นขุมเนาะ ไปกลับมาเนาะไปกลับดูเนาะ
ไปกลับก่อน
โอ้ยหน่อไม้
โอ้ยมีแต่หน่อไม้เหอะ สิกินบ่แลหน่อไม้ข้อยขี้คร้านเฮ็ด
จักก็เบิ่งก่อนว่ามันมี
ข้อยบ่กินเด้อข้อย
เขาคือบ่หาเห็ดหาหอนเนาะทางนี้
มันมีแต่อยู่พุ่นน้ำไต่มันน้าแผบ จะรอหา10,000เพราะซื้ออยู่กว่าของอีนายน่ะอยู่เด้อเฮ้ย
เออบัดเขาขายถึกก็ขายถึก บางคนนี่ซ้ำนั่นนะ
มันน่าแพงค่ะ
บ่แม่น70บ่ว่าบางคนได้เนาะ
80 เปิดของอีนายบางคน
บางคนน่ะ
ถามมึงดูให้มีเพียงมันอยู่ข้างเจ้า
จักมกทาเบิกมก ได้ย่างมื้อนี้ เห็ดปวก
เฮ็ดปวก
เอ้ย
เฮ็ดปวก
เอาไปแกงผสมกัน
เอาไปแกง
เอากองเท่าไรเห็ดปวกน้อยน่ะ ท้องตะได้
กอง10
เฮ้ยไปเลย
ไปดู เจ้าแล้วอยู่ข้าง
ลงรถ
โอ้ย
ไป โอ้ย เออมูจังได้คลิปนะปะ มานี่ ไปไป โอ้ยบ้านน่ะเขาคือขายเห็ดหลายเลย
เอองามเนาะงามเลยเฮ้ย
เท่าไรนี่
เรียบร้อยได้หาหลัง
เออเอา
เอาหมดเลยเนาะ
เอารถ
เล่นดอกไม้เนี่ยกระทง10,000ซื้อเมื่อแกงใช่ไหม
อืม
ไปห่อเลย ห่อแล้วเนาะมันสิมุนเรา เรือนมันสิมุนของเรา เดี๋ยวมันมุนของเรา
บ้านอันหาขายเห็ดเพาะเห็ดเพาะหนัง มันน่ะแพง
เออใช่แล้วห่อเลยสาว เขาขายอะไร
เขาขาย
กองหนึ่ง
กองหนึ่ง50
จะบริกินหรอกเขา
บออยู่ตรงเห็นน่ะโลหนึ่ง250,000เลย
เขาสิไปโดดโจดีกว่าว่ะ เออคือเป็นโลเลยที่ได้ดี
ซื้อเป็นโลกับบ่ได้ดีมันกับบ่ได้หลายได้
ใจเด้อหลายกว่าเป็นโล
เป็นกองหนึ่งมันหลายมันได้ดีกว่าเป็นโลได้ เป็นโล
ป้าพี่น้องได้เห็ดปวก ได้แนวแกงหลายแล้วมันนี่พี่น้องเอ้ย
ก็เมื่อกันมาใหม่
เฮ้ยแกะบุญด้วยเฮ้ยนะฮะ นี่นี่นี่ โอ้โหที่
เมื่อก็ต้องได้แก้กาบอีกหน่อใหม่ ก็ต้องได้ไปจักไปพิชังอุ้ยข้าม โอ้ง่ายๆซะเอาตัวมันง่ายแล้วเนาะ
ชีมึงดักแด้ก่อนพี่น้องเออโอเค
ทันได้กิน
อืม
เขามาขายมันนะฮะ เขามาขายมันนะฮะเฮ้ย ขอบประทานดักแด้นี่นะ
ดักแด้แมงกระเบือ
มันเป็นแมงกระเบือได้ปะแหละ
อืม
ตัวสีสิวค่ะ
ตัวสีเขียวอ่อน
อืม บ้าน
ปะ
บ้านอันนี้ขายแต่เฮ็ด
เอากลับไปเอาอัน กลับไปเอาแมงกิโลก่อนพี่น้องเอ้ยอยู่ ตลาดนาแพกเพราะว่าเขาสั่งเขาใส่ให้เนาะ เพราะว่าเขาบ่อยากใส่เอง แต่ก็
พลาดเมื่อหอดเพื่อที่จะขี่อีกอัน
อืม
ค่อยฉลาดเลยเด้อเฮ้ยจะรอคันกินหมูมันหนึ่งไหวหนึ่งไหวแล้วมันสิบ่แม่นตู่
แซ่บขอยกิน มึงอยากกินยำได้มึงก็ตำกินอันนี้ก็เมื่อตำกิน พอแหละ
มันอันนี้เศร้าไหมเฮ้ย
กินได้
มัน
บ่ มันหมดบ่
มัน
พาพี่น้องไปพอกันอยู่ตลาดนาแพกแล้วจะโก้ เอากลับมาจิรอแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ตลาดนาแพก ก่อนท่านจะเข้าไปซื้อน้ำมันเนาะซื้อน้ำมันให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
40 40 50 60ยังอีก10,000มึง
เอา
ข้อยว่านี่เสียแล้วบ่กระเป๋าเจ้า มาตื่มใส่กันกับเงินข่อยใบน้อย พอดีเป็นอัน
นั่นก่อน
เออ พอดีโลดได้เฮอเงินกะ พอดีตื่มใส่กัน ข่อยกะหมดโต สิรักจะได้เงินเจ้าแน่เนาะ คันบ่ได้เงินเจ้าแน่นี่แล้ว แล้วจ่อย นี่พอดีเลย พอดี 70 นี่
มา แล้วล่ะบ่
ยัง
เราแล้วแหละ เราใส่กี่จิหล่อ อันเด้
ยังบ่แล้ว
แล้วล่ะบ่ 70 เนาะ ใส่ เฮ้ย มา เท่าไหร่นี่
70,000
70,000 ไปปันกันเองเด้
เออ ยาเขา ตัวนี้ก็แม่น แล้วนะ จิกไปเครื่องรถ ได้ครับ ไปนะครับ ได้
ได้เห็ดปวก
อ๋อ เขาได้
<laughs> เห็ดปวกน้อย โอ้ย ปอง 10 เห็ดปวกน้อย
โอ้ย ก็มาพันเห็ดปวกใหญ่
บ่ เออ
มาบ่ทัน คันมาทันนั่น ซื้อแล้ว มากินอยู่
มื้ออื่นนี่เขายังสิได้หลายเห็ดนี่
เออ มื้ออื่นจึงสิมา
สิมาอีก
อันนี้ก็ได้อุดหน้า ก็เลย
สิไปซื้อน้ำมันก่อนอยู่
ก็เลยบ่ได้มา
สิข่าวไปแน่
เฮ้ย อันใหม่ อันจับให้คนคน
นี่เด้อ คนขี้ดื้อเด้อ คนขี้ดื้อ เอาหมูไปปะไว้ในเฮือนแล้วกะบ่รับผิดชอบเด้อเมื่อวานนี่ นี่ เบิ่งโลด เบิ่งมา
เขาบอกอยู่ว่าข้อยไปไถนา เจ้ามันยังไปนำข่อยอยู่
ฮะ เขาขับเอง แล้วเขาเอง เออ แล้วเขา ขายเห็ดนางฟ้า ยามนี้
ไปสิไปซื้อบ่ เขากินของป่าเขา
เอากิน
ไปพี่น้อง let's go ติ พี่น้อง หลังจากกลับมาเฮาก็สิล้างเห็ดก่อนเนาะพี่น้อง สาม สอง หนึ่ง อ่ะ
ว่าเดี๋ยวแป๊บนึง บ่มีพังค้าน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
จะหาเมียใหม่เลยแหละ
เออ ไปแล้ว
มีแต่บิดหูหมู่เฮ้ย คันแพงผัวก็จะบิดแหละ
ใช้เกลือหามาทุกคน เกลือหา หมู่สิแช่ไว้นี่ มึงละเฮ้ย 100,000
ฮะ ตัวได้ดีจ้ะวะ
ตัวนั้นละดี
แน่ ตัวนั้นแหละแม่นเต็มที่บ่
เต็ม
เออ อย่ามัน จักมันขึ้นราคาแล้วไปจักตัวนั้นกะ
ขึ้นแล้วโลหนึ่ง 300,000
น้อยเดียวนึงพี่น้องอันนี้ก็เฮ็ดปวกน้อยเนาะ อันนั้นล่างแล้วเอาเข้าตู้ไว้แล้วเด้อเฮ้ยเด้อ อันนี้ผัดเมื่อยยังมาล้างเองอีกเนาะ
เออแนวมัน อัน
อันนี้ค่อย ก็สิล้างแต่พอแกงบ่จักหรือว่าแกงเบิด
เออล้างแต่พอแกงบ่ต้อง
แกงเบิดบ่ได้เด้อเนาะ
บ่มันกินบ่หมดแล้วมันคาหม้อแหละ
อันนี้ก็พี่น้องเฮ็ดนี่
ทิ่มละล่ะล้างแต่กองเดียวหั่น
เออ
เอาไว้กินมันงามอยู่ฮะ
สองกองสองกอง
เบิ่ง เพราะว่าสิเอาเกลือ
อีกกองหนึ่งเอาไว้แกงใส่กับเห็ดอันน่ะเห็ดเพาะ แต่มันสิบ่พอเด้เฮาสด
ล้างแล้ว นี่ก็สามตัวอันเชอะใส่ล้างสองน้ำก็พอนี่เชอะใส่ตัวนี้แล้วก็แล้ว
เออ เออ
มันบ่ได้เปื้อนคือเห็ดเพาะเบิ่งแน่เห็ดเพาะนี่
เออ อันนี้ฮะ
จะเบิ่งระบบสภาพเห็ดเพาะนี่
มันอ่อนๆไว้นี่นะอย่าไปใส่เกลือแห้งอ่อนกว่าเก่าอันใส่เกลือ เละพร้อมมันเป็นเมือกอีกน้ำ อีหลี โอ้ปอ เห็ดปวกน้อยพี่น้อง
จะเบิ่งแน่เห็ดเพาะนี่
คอสลาวซำนี้มันสิแตก
หอกเห็ดเพาะหนังนี่ล้างก็บ่ย่านนี่เห็นบ่
เห็ดพอพายบ่นี่
แช่เห็ดเพาะหนัง
หนังบ่
หนังนี่ แช่น้ำเกลือหน่อยหนึงนี่ เจ้าเอาไป ไว้ได้เลย แช่น้ำเกลือแล้วบัดนี้ล้างน้ำหนึ่งออกเลย
เอาอันนี้ก็เจ้าก็ล่างแล้วก็นึ่งเด้อ
เออพอดีเขาล้างกูก็นึ่งแล้วก็กูก็ไว้ในตู้นึ่งใส่เกลือแป้งนัวเล็กน้อยบ่ได้ใส่หลายดอกวัดมื้อนั้นค่ะ เจ้าก็ตำกินงักแง่น เห็ดสลัดในแม่เฮ้ยมันจังบ่เหม็นตู้มันเหม็น
ฮะ
มันเหม็นมื้อน่ะเขาบ่สลัด อันที่มันเหม็นน่ะมันเหม็นน้ำจะหล่อและมื้ออันเขามาส่งให้มื้อน่ะเด้เฮ้ย
เออ
แล้วค่อยลืมแล้วค่อยไปใช้ตู้โลดบาดนี้บ่ได้ล้างแล้วบ่ได้นึ่ง คันแม่นึ่งกับโอ้ย
ป้าพี่น้องมื้อนี้สะพรได้เพียงแน่นี่พี่น้อง
เบิ่งละเฮ้ย
ได้
ลูกเห็ดเพาะ
เห็ดเพาะ
อันน้อยๆอันน้อยๆซำนี้จักสิเอามาเฮ็ดเพียง
แล้วก็ เห็ดปวกน้อย
เอามาฮุบ เฮ้ยเอามาฮุบเชดูเกลือค่ะ
อ่ะฮะ ป้าสะพรหมานอีหลีของป่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เราต้องแช่น้ำเกลือไว้ เบิ่งแน่นี่เห็ดเพาะหนังนี่ล้างนิดนึงมันก็ออกโลด อันเห็ดเพาะผายเจ้าอย่าวังไปดีดเอาเฮ็ดได้
ใส่หลายบ่
มากูใส่เอง
ป้ามื้อนี้ได้กินแกงเห็ดแซ่บๆอร่อยเมียแกงสุกินเอ้ยในปรุงแกงสุกินเนาะ แซ่บๆนะ แกงให้กินแซ่บๆเด้ออีในปรุงเด้อ
นี่ กินดิบได้เลยนี่เห็นบ่
จ้า รถจะคอยเบิดคืนแล้วแมลงเออ
กินดิบได้เลยบ่มีหยา
ไผ บ่ยะและสิปูดปีดปูดปีดนะบ้า
คันเฮ็ดเพาะหนังเลย บ่ต้องล้างหลายแช่น้ำเกลือไว้จักหน่อยมาล้างเอาตุกโลด คนขี้ดื้อเอ้ย มันบอกว่าคือเฮ็ดผ้าพายเด้ค่ะงามมะลิเนาะเฮ้ย
เออ
คันเฮ็ดผ้าพายจะสิเป็นล่างว่าสินี่ปึ๊จ้างให้คนเฮาบ่ซื้อคันเฮ็ดผ้าพายนี่
แกงเฮ็ดพี่น้องเฮากะ
เมื่อเอาเข้าก็เด้อ
เออ เดี๋ยวสิแกงเฮ็ดถ่าสะพรเนาะ
มื้ออื่นน่ะมาแต่เว้น
เออมาตอนเที่ยงตอนเช้าก็ไปไทยให้หนึ่ง
แล้วก็คอยก็ไปกดเงิน
มาพี่น้องเดี๋ยวแกงเฮ็ดก่อนสะพรเมื่อเอาเข่าเนาะพี่น้อง let's go ปะมาพี่น้องตอนนี้เฮากำลังแกงถ่าสะพรอยู่เนาะใส่ใบผักติ้วแล้วก็ใส่ ใบอันนี้พี่น้อง ใบขมก็คือ ใบอัน มักสไล ประเทศไทยเขาเอิ้นว่า มะละพี่น้องใส่ใบมะละเข้าไป คมๆแซ่บๆนะพี่น้องมื้อนี้ไปถ่าสะพรมา let's go มาพี่น้องกราบสุขสบายดีเด้อกราบสุขสบายดีนะเฮ้ยกล้อง
สบายดี
ห่างนั่งกับเจือไหม เป็นไม่ยากไม่ยิงเออ หากินข้าวกับแกงเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกแฮ่ มา
แซ่บปะ เขาจะใหญ่เพื่อนนี้ได้ไหมเมาเลย ว้าวดีได้เฮ้ย
มือใส่จีรอช่องคำโตแหละ
เฮ้ย มื่ออื่นละใหญ่นี้เด้อดอกไฟแต่หันน่ะ
เอาง่ายนะขึ้นไปมอดแล้วมันมีชีวิตมันอยู่
เออขึ้นไปหมอดไหวมึงบดีแหละขึ้นไปหมอดไหว เคยเปิดแหละกูเบื่อแห้งเลย เปิดแต่ดอกมาฮะบัดทั้งเสียไพ่แหละมันหุงแต่ดอกนั่น อย่าไปเฮ็ดแนวน่ะ
มันเข้าก้นรถเนาะ
มันขาก้นรถมันตายขาหันเฮาบ่มีแนวดูดพุ่นคืออันเขาล่างเด้ แล้วมันเน่านี่คำ ข้าก้นรถนี่อีกอะ
ประมาณเขาไปมอด
เจ้ากินข้าวแล้วแล้วจะไปหมอดโลด
มันมีชีวิตอยู่ใน บนดอกไผ่ฮะ
ขึ้นไปหมอดโลด ไหวเห็ดผีจัง
ไม่เลยนอกมือกัน
เห็นไหม อย่าว่าว่ามันบ่มีเพื่อนเฮาโตกัน
ใช้หลายดอกเนาะ
กูเลี้ยงคือเว่ายินข่าวว่าเฮามีแมงเมาเลยอยากมาเอา เพิ่นอยากได้แมงเมา
อยู่ในบ้านพายมาหลายดอกแล้วมันย้ายกันอยู่บละสองคำโต
บ่ย้ายเขาบ่มี
ไปเอาเกลือมาใส่ก่อน มันบ่อยากเค็มเลย ใส่ส้มหลายโพด
เอาน้ำหมูมาหน่อยเด้อ
ใส่น้ำเจ้า
น้ำกุฮะน้ำกุ
ฮะ
น้ำกุ
กูใส่
กุอันนั้นเด้ กุบ้านพระอีตูอันเด้
ใส่ส้มหลายแล้วมันจางไปนำส้มเลยบัดนี้
มันจะมันมีแฮง เห็นบ่ เห็นบ่
ตกลงมาใส่แล้วบ่
เฮามากินข้างนี่ นี่แหละเหตุผลที่ข้อยบ่อยากมากินอยู่นี่ ฮู้อยู่ว่าเจ้าของสิตาย เขายังแล่นตายมา จะสิว่าเพียง
มื้อแลงนี่ ไฟลงนี่ก็ปิด
ปิดหมด ดอกเฮือนครัวเฮือนหยัง
ปิดหมด ดอกนั่น ดอกนั่น
ดอกหลังบ้านก็ปิด จะตายเพียง เห็นนะวันนี้ลงมาอีกเลย
กินหัวมันเลย
เขาบ่อยากกินหัวแมงเม่า ข้อยเมาแล้วมื้อนี้ก็ดิ กินหัวอยากตาย หอกเดิกแล้วก็เสียดอก อัน
แมงขนุน โอ้ย
แมงกะลีด
แมงขนุนขี้ควายบ่อยากมาตกนะ
แมงกะลีด แมงกะจีหั่น เขาบอกนี่ไปกินคนอื่นนะ เขาบ่ไหวแมงเม่าเลยได้ มันบินมาใส่ก่อน
กินให้อิ่มก่อนนะ
ห่านตกมาอีกแหละ ให้ช่วยบัดนี้
ด่ามันจังวัยรุ่นนะ มันจะบ่เงียบนะ
นี่จักเป็นเพียงไฟดอก ดอกไฟในละติทำ คือไต่โคมเอา แต่เก่าแล้วไต่หรอก เทื่อกระต่าย
กินไปนำไหลแมงเม่าไปนำพี่น้อง
จ่งไว้สองดอก ดอกไผ่
ดอกหลังบ้านดอกหนึ่งวะ ดอก
ดอกหลังบ้านบ่ต้องจ่ง ดอกนั้นก็บ่ต้องจ่ง นี่จ่งไว้ดอกนี่ ดอกนี่ มืดกะอย่าหัวแม่มัน มันเน่าในทางหลังบ้านนะ มันเน่าแมงเม่า เจ้าเห็นบ่ กองเท่าเถียงนี่
นี่เขาเปิด นี่เป็นหยัง
เออ แล้วหาก็เปิด มื้ออื่นลาวก็หว่านข้าวแหละ เฮาก็หว่านคือกัน
หว่านไฮ่นี่แหละบ่ ป้าติ้งแล้วออกมาไถบ่
บ่ อีพ่อ
ป้าติ้งแล้ว
ป้าติ้งกะอยู่เว้ย ป้าติ้งก็ออกมาเฮ็ดฮั้ว ปีนี้บ่หลายคนแล้วค่ะ แม่เฒ่าเล็กกี้ เขาเลยบอก อีปุ๊กมันก็อยู่เวียงพุ้น มันก็อยากว่าดัง
เฮาก็คือกันนะ บ่เจ้าคือกันเนาะ
หน้าบ้านหลายเนาะ จ้าง หน้าโคกหันแต่ยาเขาแหละแต่เขา ไปเท่าไหร่ บ่มีเงินเลย หมดเงินอีกเลย ยังจะส่งผักเดี่ยวแซ่บเด้อ กินหอมเกลือ
ตัวบักติ้วหมูด้วยอามาน
เขาว่า มื้อนี้บ่ได้นอนดอก
ตกลงเขาให้จักใบจะบ่เห็น
ข่อยบ่ได้นอนดอกมื้อนี้
เป็นหยัง
อ้าว จะน้อยก็ล้างเฮ็ดแล้ว แล้วก็นึ่งจ้าค่ะ เพิ่นดังไฟ ไฟมันมีอยู่ นึ่งจะรอไว้ สิได้กินถ้วยนี้อีก มันหมดจ้ะ งานมันสิขาด
เป็นไรอยู่เฮือนมื้อนี้ สบายใจบ่ หรือไปนำหมู่สบายใจกว่า
บ่ได้เจ้ามาไปนำกัน หมู่บ่ไป
เป็นหยัง
เพิ่นไปขังหมู่ไว้ในเฮือน
ผู้ใดไปขังบ่ เพิ่นบ่ออกไปเล่นเอง ก็ไปนั่งนำกับป้าอะ
ปวดหัวนิดหน่อยหลาย
ว่าหมู่คัก เองบ่เอาเอง
คันอยู่บ้านหั่น มันอยู่นำคันแม่ไทยบ่มีเด็กน้อย คนเฒ่า คนเฒ่ายังเล่น กินให้มันหมดไอ้คน
เออ กิน กิน
กินหน่อยแล้วมันอันนั้นเด้อ มันแมงเม่าตกลงใส่มันสิหลายนี่ ก็แห้งหยันแมงเม่าตกลงอยู่ โอ้โอ้อยู่ นี่จะหลอกอ่ะ เขาเติมเงิน 5,000 เนี่ย จะเอาเงินนำอีแม่ตู้แล้วเสีย
เออ มันไม่ซื้อ โอ้ย
เงินมือถือเขา
แล้วเอาเงินแม่ตู้
เอาก็เอาให้แล้ว เก็บเงินนักเรียน สัตว์ตัวหน่อยเด้อเฮ้ย ตัวหน่อยบ่ตุ้ย
ตุ้ยมันออกมาเบิดละ ตุ้ยมันออกมาตายเบิดละ
มันออกมาอยู่ในทางผาค่ะ จนว่า จนน้ำตึก
ตัวใหญ่ตัวน้อยปนกันหั่นดิ ตัวใหญ่อ่ะ
ใหญ่
ตัวยาวๆ แต่ เออ ตัวมันยาว แม่นบ่ สั่นคือกันเนาะ มันต่อกัน
มันติดเดียวกัน คนที่พระนอกกระจกไปล่าง โอ้
ลืมละ
หัว อัดมาติดเขา เห็นแล้วป่ะนี่ ตกลงใส่โหลด น้องก็กินหัวจะรักคน
อิ่ม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องที่เอื้อม อิ่ม